เพื่อนๆที่รับชมช่อง AJ แอนกับโจ๊กนะครับ หรือว่าเรียกช่อง AJ ก็ได้นะครับอ่ะช่องเราก็เป็นช่องมือใหม่นะครับในการหัดทำ live stream นี้นะครับผมก็นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆรู้จักของที่อยู่ข้างหน้าเฮานี่นะครับ ของที่อยู่ตรงหน้าเฮานี่ก็คือ มะเขือเทศนะครับเพื่อนๆนี่มะเขือเทศลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะครับฮ้องว่ามะเขือเทศราชินีนะครับ หรือว่ามะเขือเทศเชอรี่หวานสดนะครับผมถ้าทางบ้านไอ้โจเขาเฮาก็จะฮ้องว่าบะเขือส้มลูกน้อยนะครับอ่าอันบะเขือส้มแบบนี้เนี่ยนะครับ เอาไว้กินสดนะครับ เอาไว้กินนะครับ แบบง่ายๆนะครับผมคือล้างเสร็จแล้วก็กินได้เลยนะครับ เพื่อนๆฮู้ก็ครับว่า บะเขือเทศเนี่ยนะครับบะเขือเทศนี่นะนะครับ มันเป็นพันธุ์เดียวพืชตระกูลเดียวกับยาสูบนะครับ หรือว่าต้นมันฝรั่งนะครับผมอันนี้ไอ้โจ๊กก็บอกฮู้เนาะนะครับผมอันนี้เป็นตามข้อมูลที่ได้มานะครับ แล้วก็จะมีการแตกกิ่งแตกแขนงนะครับจำนวนนักๆนะครับที่ต้นลำต้นนะครับ เพื่อที่จะ สร้างนะครับเพื่ออันศัตรูพืชมันมาเข้ามาใกล้เฮาเนาะนะครับนี่อันนี้เปิ้นก็สามารถจะ ปลูกเองได้นะครับ ปลูกเองได้ได้โดยการใช้เมล็ดนะครับ แต่ว่าไอ้โจ๊กเคยลองเอากะกิ่งก้านมาทดสอบดูนะครับ ว่าสามารถปักชำได้ก่อนครับ สรุปว่ามันก็ปักชำได้นะครับ ผมนี่เนี่ยสำหรับไอ้ตัวนี่นะครับ ว่างๆไอ้โจ๊กจะปาไปดูเนาะวิธีการปักชำต้นมะเขือเทศราชินีนี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไอ้โจ๊กขออนุญาตเอาเม็ดตรงไหนนี่ไปลงเพาะก่อนเนาะนะครับพอเพาะเป็นลำต้นแล้วเราถึงจะมาเป็นต้นมะเขือเทศราชินีกันนะครับอ่านี่นะครับแล้วก็นะครับประโยชน์ของมะเขือเทศราชินีนี่มันก็มีนักนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งสารไลโคปีนนะครับผมสารไลโคปีนแล้วก็มีสารอาหารหลายอย่างนะครับ มีวิตามินซีวิตามิน A นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราเห็นนี่นะครับ ก็คือว่า เป็นลักษณะทรงกลมลีลีนี่นะครับผมอันนี้มันเหมาะกินได้ปอกำพอดีนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆถ้าอยากลองกินก็ลองดูนะครับ รสชาติมันหวานอร่อยอ่า เราน้องๆหนูๆนะครับ ก็กินได้นะครับ เพราะว่ามันกินง่ายแล้วก็มีรสหวานนะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับ ผมก็มีนักนะครับ เพราะว่าอย่างที่ไอ้โจ๊กบอกไปนะครับ เป็นแหล่งรวมของสารอาหารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โพแทสเซียมนะครับ หรือว่าวิตามินนะครับ วิตามินเนี่ยมีวิตามินซีนักนะครับสำหรับมะเขือเทศราชินีนะครับ ผมนี่นะครับเคล็ดลับการกินนะครับ แบบน้อยๆอีนะครับเฮาก็ ล้างทำความสะอาดให้เสี่ยงหมดเลยนะครับ เพราะเรามาแน่ใจว่าถ้าเราไปซื้อเองนะครับ อย่างอันเนี้ยเราไปซื้อที่กาดเองเนี่ยจะมีสารพิษสารอะไรอย่างตกค้างก่อนครับ วิธีการล้างก็ล้างในน้ำสะอาดนะครับ ผสมเกลือเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ผสมเกลือเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ครับ ทิ้งไว้ให้ น้ำที่เราล้างเนี่ยนะครับแห้งนะครับแล้วก็กินนะครับก็อร่อยนะครับ หรือว่าเราจะเอาเกลือหรือว่าพริกป่นใส่ตัวก็ได้นะครับ มันก็อร่อยมันก็ลำเนาะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับ มาทำความรู้จักกันนะครับ กับมะเขือเทศนะครับ ราชินีนะครับมะเขือเทศแบบนี้อร่อยอร่อยนะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆสี่ท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปยังไงดีเนี่ย เอาไปทำสลัดบ่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอาไปทำสลัดดูนะครับ ว่ารสชาติอร่อยก่อนะครับ อ่าสวัสดีครับลูกหนอน สวัสดีครับลูกหนอน แอบเข้าไปดูโล่มา โอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยลูกหนอนกลายเป็นแรงบันดาลใจนะฮะในการทำ YouTube นะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณลูกหนอนนะครับที่เป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube ให้กับหลายๆคนนะครับ หลายๆคนนี่เริ่มก้าวเข้าสู่ความกล้านะฮะความกล้าต้องขอขอบคุณลูกหนอนนะครับ แล้วก็ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ลูกหนอนก็คือมะเขือเทศราชินีนะครับผมเนี่ย ครับก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายอย่างนะครับเป็นส่วนผสมในการทำส้มตำนะครับหรือว่าจะเอามาทานสดก็อร่อยนะครับลูกหนอนเนี่ยนะครับอยากจะมีสุขภาพดีอยากจะหุ่นดีนะครับผมอยากจะมีผิวพรรณสดใสที่เปล่งปลั่งนะครับจากไลโคปีนของ มะเขือเทศนะฮะก็สามารถจะรับประทานแบบสดๆได้เลยนะครับหรือว่าจะเอาไปทำยำ นะฮะเอาไปใส่ยำอะโวคาโดอ่าเอาไปใส่ในยำนะครับแบบของจีนๆหน่อยก็คือยำกุนเชียงนะครับก็ใส่ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไปทำสปาเกตตี้ก็ได้นะครับสำหรับนะฮะมะเขือเทศราชินีนะครับหรือว่าจะออกแนวผัดก็สามารถที่จะรับประทานนะฮะ กับถั่วฝักยาวได้นะครับผัดใส่ถั่วฝักยาวผัดใส่ผัดใส่ตัวถั่วรันเตาผัดใส่ ดอกกระหล่ำก็ได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกหนอนแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมห้า Life ห้า Love นะครับที่เข้ามาอยู่และเป็นกำลังใจให้ช่อง AJ นะฮะต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะครับก็ไลฟ์นี้ขออนุญาตลงรันเวย์ก่อนนะครับอยากจะไปดูดาวนะฮะอยากจะไปดูดาวอยากจะไปย้อนดูดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับมานะครับแล้ว สายๆนะครับมารับประทานอาหารเกี่ยวกับเมนูมะเขือเทศราชินีกันนะครับตอนนี้ก็ขอส่งเพื่อนๆไปก่อนนะครับไปล้างมะเขือเทศก่อนนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับคุณยาย เจ อาร์ เดี๋ยวพี่โจ๊กขอลงก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ